ทุกคนครับ ทุกคนเคย เจอกับ ไอ้พวกที่มันเรียกว่าthaikid ไหมครับ ใช่ผมเจอ ล่าสุดเลย ไฟล์คลิปเพิ่งเสียไป โกรธมากพอไฟล์คลิปเสีย จะได้เอาไปโชว์ทุกคนว่าใครเป็น thaikid ไอ้นี่แหละ ถึงผมจะจำหน้ามันไม่ได้ก็เถอะ ว่ามันหน้าอะไร เพราะว่าผม เข้าเกมอีกที คือผมเข้าเกมอีกที ผมก็ไม่เจอมันแล้ว เพราะว่า ผมโดนหลุดออกมาจากแมปเนื่องจากไฟล์คลิปเสีย แล้วก็ที่จัดข้อมูลเกือบเต็มนะ เพราะนั้นก็ เอาได้ ถ้าใครเจอแบบนี้แล้วก็ ด่ามันได้เลย เพราะว่าผมก็รับประกันได้เลยว่า คุณจำเป็นต้องด่าเขา เพราะว่า เขาเป็น thaikid แค่นั้นเลย ไอเนี่ย thaikid ไม่รู้สิ พวกคนเนี้ยผมเจอล่าสุด คือเขาบอกว่า คือมันก็มาควรทีนผมบ่อยๆ อันนี้คือครั้งล่าสุดในแมป ขออธิษฐานนะ อ๋อแล้วผมก็บอกอย่างหนึ่งคือผมก็ดีใจนะว่าที่มีคนจำชื่อจำรู้ว่าพี่ซิลเซอร์ มีช่องพี่ซิลเซอร์เกอร์ด้วย อย่างคนนั้นก็ จำได้นะซิลเซอร์เกอร์ ดูแค่เสื้อก็รู้อะ <coughs> ผมก็ตอบว่าใช่ แต่เขาก็ตายไปแล้ว เพราะว่าอีนี่ไงล่ะ มันถือดาบขนาดใหญ่ที่มันอธิษฐานออกมา โอ้ my god โอ้ ไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้ thaikid คนเนี้ย มันจะโหดร้ายได้ขนาดนี้ โอเคนะ ทาง Roblox ฝากแบนไอ้นี่ด้วย โอเค